ผมเป็นภรรยาของสามีแห่งชาติ ตอนที่ 58 หลังจากเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ ก็มีการรายงานข่าวออกไปทันทีบนถนนหลักของเมืองเอส ทางตะวันออกบ่ายวันนี้เกิดเหตุรถชนกันรุนแรงในรถมีชายสองคนคนขับรถมีชายหนุ่มปกป้องไว้จึงเจ็บไม่มาก ส่วนชายหนุ่มนั้นยืนยันแล้วว่าคือหยางอันอวีนักแสดงที่กำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้บริเวณศีรษะมีเลือดออกปริมาณมากขณะนี้อยู่ในระหว่างการช่วยชีวิตผ่านไป2 สัปดาห์นับตั้งแต่ที่หยางอันอวีประสบอุบัติเหตุแม้ว่าจะพ้นขีดอันตรายแล้ว แต่หยางอันอวีก็ยังไม่ฟื้นหมอบอกว่ายังต้องรอดูอาการอีกหน่อย ถ้านานกว่านี้เขายังไม่ฟื้นขึ้นมาก็อาจจะกลายเป็นผักทางกองถ่ายเรื่องเมื่อนักแสดงนำชายเกิดเรื่องแบบนี้ผู้กำกับฟู่เฉิงย่วนเองก็คิดหนักแต่เขาก็ยังคงยืนกรานที่จะไม่เปลี่ยนตัวนักแสดงนำกำหนดแล้วว่าหยางอันอวี น่ะคือ MIST ในใจเขาผู้กำกับฟู่เฉิงย่วนยินดีรับผิดชอบค่าใช้จ่ายและผลที่ตามมาทั้งหมดเพื่อยืดเวลาไปอีกหน่อยหยุดถ่ายไปชั่วคราวทำให้นักแสดงคนอื่นลอยเคว้งคว้างทั้งเสี่ยวเองก็ใกล้จะต้องถ่ายภาพยนตร์พาณิชย์เรื่องบันทึกเมืองเหนือแล้วด้วยแม้ว่าครั้งนี้เขาจะเป็นแค่ตัวประกอบไม่เหมือนบทพระรองที่มีบทบาทผมเป็นภรรยาของสามีแห่งชาติมากมายขนาดนั้นแต่เพื่อนร่วมงานล้วนเป็นนักแสดงชื่อดังทั้งสิ้นราชาแห่งวงการภาพยนตร์อย่างสวีชื่อหยวนก็อยู่ในนี้ด้วย ดังนั้นในช่วงโปรโมทเรื่องบันทึกเมืองเหนือจึงเป็นที่ตั้งตารอของผู้ชมเย็นวันนี้ทั้งเซียวถ่ายทำเสร็จก็ล้มตัวลงบนเตียงในโรงแรมอย่างหงบทของนายในเรื่องบันทึกเมืองเหนือน้อยมาก ฉันก็เลยลางานให้เรี่ยวแรงนายหนึ่งวันพรุ่งนี้จะได้ไปร่วมงานเปิดตัวเกมมีกพอดีอู่เช่าผู้จัดการที่อยู่ข้างเขาพูดขึ้น ทั้งเสี่ยวตอบเสียงแววตาเขามืดมนไม่อยากแม้แต่จะขยับตัวเห็นแบบนั้นเช่าก็ขมวดคิ้วไม่พอใจ ทั้งเสี่ยวตอนนี้เป็นโอกาสดีที่นายจะได้ไต่ขึ้นสูงแต่ในอารมณ์ไม่ดีกิริยาท่าทางก็ไม่ดีนายเสียงมือถือสั่นคลืดครีดะขัดจังหวะพวกเขาทั้งเสี่ยวเห็นว่าเป็นห่วงชวนโทรมาอีกแล้วก็ตัดสายทิ้งนายยังโทษเขาอยู่อีกหรืออูเช่าถามเขาใจร้อนเกินไปยังไม่ทันปรึกษาก็ทำไปโดยพลการเอาแพลน แต่เขาทำก่อนแค่2 วันเองได้ยินแบบนั้นเช่าก็เริ่มครุ่นคิดบางส่วนของพวกเราไป ทั้งเสี่ยวตอบอย่างไม่สบอารมณ์ทั้งเสี่ยวแค่นหัวเราะเขาไม่คิดแบบนั้นคุณรู้ไหมว่าบางครั้งแค่วินาทีเดียวก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก และเกิดเรื่องไม่คาดฝันได้เสมออย่างเจวี่ลงจากตำแหน่งชั่วคราวทุกวันนี้ลุงคนโตแห่งตระกูลอย่างเป็นคนดูแลช่างหัวทั้งหมดพวกเขาอยู่เหนือกว่ามากแท้จริงแล้วก่อนหน้านี้พวกเขาเคยร่วมมือกันอย่างลับๆมาก่อนลุงคนโตแห่งตระกูลอย่างคอยหนุนทั้งเซียวอย่างเต็มที่ตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่าง งอบริษัทช่างหวนและหน้าใหม่อย่าง ช้างงวนนั้นไม่เป็นภัยต่อทั้งเสี่ยวแม้ว่าฉันโนซีจะไม่ถูกโดงงานแต่ทุกวันนี้ความนิยมก็ลดลงอย่างมากไม่มีอีเวนต์ชั่วคราวคนที่ดูเป็นคู่แข่งมากที่สุดอย่างเฉินตงอ่าวเขากลับงานแถลงข่าวสัปดาห์ที่แล้วพวกเขาคิดไม่ถึงจริงๆว่าเฉินตงฮาวจะมีท่าทีแบบนั้นเขาลุกขึ้นยืนเพื่อฉินหัวซีแถมเตรียมจะหันไปทำงานนอกเบื้องหลังอีกด้วยอุบัติเหตุจะมากหรือน้อยก็ย่อมยากจะหลีกเลี่ยงตอนนี้นายดังมากทั้งหมดนี้ดีอยู่แล้วอู่เช่าพูดเนิบๆทั้งเสี่ยวยกเว้นอย่างอันอาจได้แล้วอย่างอันอาจที่ประสบอุบัติเหตุ ยังไม่ฟื้นสิ่งนี้ทำให้ต่าง หางของเขาวุ่นวายไปหมดหยางอันอวีคือเรื่องเกินคาดที่สุด สักพักทั้งเสี่ยวก็ลุกขึ้นยืนมองเช่าอย่างเยือกเย็น ปฏิกิริยาเขาชัดเจนมากเมื่อพูดถึงหยางอันอาในเวลานี้ทว่าเช่ากลับหัวเราะใจเย็นหน้าทั้งเสี่ยว ถ้าหยางอันโอสลบไปไม่ตื่นขึ้นมาเลยก็นับว่าเป็นการแก้แค้นอี้เฉินเหยียยนไม่ใช่เหรอ หุบปากทั้งเสี่ยวจ้องเขาด้วยสายตาเกลียดชังทั้งเสี่ยวตอนนี้นายเละเทะหมดแล้วว่าดูท่านายจะชอบหยางอันอามากกว่าที่ฉันคิด ทั้งเสี่ยวนิ่งเงียบก่อนจะพูดเหน็บ คุณยุ่งมากเกินไปแล้วคนอย่างคุณไม่นานก็หักหลังคนดีแค่รับ เงินมาก็พอแล้ว ได้ยินแบบนั้นเช่าทำเพียงขมวดคิ้วแต่กลับไม่สวนอะไรกลับไปอีกด้านหนึ่งเมืองห้าทางตอนใต้วันนี้ฉันนัวซีได้รับคำเชิญจากเฉินตงห้าวให้มาบ้านของเขาตองเงาตอนนี้พวกเราพักผ่อนอยู่ที่บ้านก็เหมือนให้วันหยุดตัวเองแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนักฉินหัวชีพดใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มผ่อนคลายอย่างหาได้ยากนายรู้สึกดีจริงๆเหรอแววตาของเฉินตงอ่าวเปลี่ยนไป นายชอบแสงไฟบนเวทีขนาดนั้นนอแล้ว ก็ยังชอบแบ่งปันเสียงเพลงให้ผู้คนมากมายฉันนวดสีชะงักไปเล็กน้อยเขาพยักหน้าแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงจนปัญญาใช่แล้ว แม้ว่าพ่อจะคอยค้านมาตลอดแต่ฉันชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กตงห้าวนายก็เป็นแบบนั้นไม่ใช่เหรอเฉินตงอ่าวนิ่งเงียบลุกตาลงต่ำตงห้าวฉันไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งฉันจะยังหัวเราะและคุยกับนายอได้แบบนี้จนกระทั่งได้มาเป็นแขกบ้านนายฉันนวดสีพูดความรู้สึกลึกๆออกมาเรื่องอื้อฉาวเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนทำให้พวกเขาสูญเสียไปมากแต่กลับได้กันและกันคืนมาฉันก็ไม่คิดเหมือนกันเฉินตงห้าพูดมองฉินนิ้วซีด้วยดวงตาร้อนเผากระทั่งวันนั้นฉันเห็นนายแอบร้องไห้คนเดียวแรงกดดันจากคำวิจารณ์แฟนคลับโต้เถียงกันไม่หยุด คุณนายหยางก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องของเขาและหยางเจวี่ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ทำให้ฉินวซีรู้สึกเครียดและเจ็บปวดมาตลอด ไหนจะเรื่องที่หยางอันอวีบาดเจ็บสาหัสนานขนาดนี้แล้วยังไม่ฟื้นอีกยิ่งทำให้เขาโทษตัวเองและละอายใจมากจนใกล้จะอกแตกตายอยู่แล้วหยางอันอวีเกิดอุบัติเหตุก็เพราะเขาเกิดขึ้นเพราะเขาทั้งนั้นหยางอันอวีสลบไปแบบนี้คนที่อยู่บริษัทเดียวกันอย่างเฉินงาวจะไม่เหลียวแลเลยก็ไม่ได้จึงคอยไปปลอบใจและเยี่ยมเยียนเสมอตอนที่ไปโรงพยาบาลเขาก็จะเห็นฉันนวซีนั่งอุดอ้าอยู่ในห้องน้ำเพียงลำพังฉันโน่พูดด้วยน้ำเสียงอัดอั้นแม้แต่น้ำตาก็ยังซ่อนไว้เวลานั้นจู่ๆเฉินตงห้าวก็รำลึกความหลังขึ้นมามากมายพวกเขาโดดเรียนไปเล่นอเกมในร้านอินเทอร์เน็ตด้วยกันถูกคุณครูทำโทษด้วยกันเกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นในชั้นเรียนและหอพักแต่พวกเขา ประคับประคองกันไปอดหลับอดนอนอ่านหนังสือด้วยกันและเป็นที่จะตั้งวงดนตรีร้องเพลงที่พวกเขาแต่งขึ้นเองอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆเฉินตงห้าวก็เข้าใจฉันนวซีเป็นอย่างดีเขายอมสหัวเราะอย่างบ้าคลั่งแต่ไม่ยอมร้องไห้ต่อหน้าเพื่ออนและครอบครัวแต่ก่อนเฉินตงห้าวประทับใจในรอยยิ้มของฉินวซีเขาสาบานกันเองอ๋อว่าจะต้องรักษารอยยิ้มนี้ไว้ให้ได้แต่ทำไมตอนนี้ข่าวเช้าครั้งนี้ของฉินวซีช่างหวนทำกับแฟนคลับของเขาและชาวเน็ตแบบขอไปทีไม่อธิบายอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตแต่กลับหลีกเลี่ยงปัญหาจดหมายเปิดผนึกก็มีเนื้อ ความกำกวมคิดเพียงแต่จะขายผ้าเอาหน้ารอดหยางเจวี่ไม่อยู่ตอนนี้ ลุงคนโตแห่งตระกูลหยางเป็นคนจัดการเรื่องต่างๆ ในช่างหวนดังนั้น ช่างหวนจึงจำกัดการเคลื่อนไหวของฉินวะไม่เพียงแต่ให้ผู้จัดการส่วนตัวมาดูแลเวยป๋อของเขาแทนแถมยังไม่อนุญาตให้ฉันนวซีแสดงตัวต่อสาธารณะถ้าฉินวซีทำอะไรไปโดยพลการจะต้องถูกปรับเงินมหาศาลสื่อเจ้าเล่ห์บางรายก็มองออกว่าช่างหวนเตรียมบีบฉันนวซีค่อยๆลอยแพเขาอีกด้านหนึ่ง เพราะอุบัติเหตุของหยางอันอวีคุณนายหยางจึงปล่อยหยางเจวี่ลูกชายออกมาจากนั้นหยางเจวี่ก็ไม่สนใจคำคัดค้านของคุณนายหยางและช่างหวนเขายินดีที่จะรับผิดชอบเงินค่าปรับของฉันนวซีครั้งนี้เขาไม่ได้ใช้ตำแหน่งประธานช่างหวนแต่เขากลับเป็นตัวของเขาเองผู้ชายที่รักและพร้อมจะปกป้องฉินหัวซีหมดหัวใจมีการโพสต์ชี้แจงหยางเจวิยติดต่อขอความช่วยเหลือจากเพื่อนคนอื่นบนโซเชียลทั้งยังจัดงานแถลงข่าวให้ฉันนวซีอีกด้วยฉันนวซีมีโอกาสได้อธิบายเรื่องราวทั้งหมดสื่อบันเทิงทุกสำนักให้ความสนใจเป็นอย่างมากพากันส่งนักข่าวมาบรรดาแฟนคลับ ในวันแถลงข่าวเฉินตงห้าวก็แอบไปที่งานด้วยหวงชวนเตือนเขาครั้งแล้วครั้งเล่าว่า ถ้าไม่อยากทำลายเส้นทางในวงการตอนนั้นตนเองชื่นชมฉันนวซีเป็นอย่างมากแอบรักเขามาตลอด ก็รู้สึกสับสนตื้นตันแต่ก็กลัวว่าเรื่องราวจะโหดร้ายเกินไปจนนำพาความสิ้นหวังมาให้พวกเขาบันเทิงของตัวเองก็อย่ายื่นมือเข้าไปยุ่งเรื่องของฉินวซีเพราะเพียงแต่เฉินตงห้าวไม่ทันระวังอารมณ์ไม่ชัดเจนบรรดาสื่อที่โยงเรื่องเก่งจะต้องคิดอะไรแน่ๆถึงเวลานั้นเกรงว่าตัวเขาเองจะต้องชดใช้แต่ตอนนี้เฉินตงฮาวไม่แคร์อะไรทั้งนั้นงานแถลงข่าวดำเนินไปได้ครึ่งหนึ่งฉันนวซีก็ยอมรับภูมิหลังของตนอย่างไม่สะทกสะท้านเมื่อพูดถึงสาเหตุการดรอปเรียนตอนมัธยมปลายจู่ๆเฉินตงห้าวก็ปรากฏตัวขึ้นผู้คนรอบข้างต่างพากันฮือ ฮาที่แท้ตอนมัธยมปลายไม่ใช่ฉินวซีที่เป็นคนแอบรักและสร้างความวุ่นวายตรงกันข้ามกลับเป็นเขาที่ชอบฉันนวซีเพียงแค่นั้นในงานก็เกิดความโกลาหลขึ้นภายใต้สายตาของผู้คนเฉินตงห้าวถือไมค์ขอโทษแฟนคลับของตัวเองเป็นอันดับแรกแล้วก็พูดต่ออีกมากมายแต่ก็ไม่กล้าพูดออกไปแต่ฉันนวซีเองก็ไม่เคยรู้เรื่องเขาเป็นคนที่สมควรได้รับความชื่นชอบจากทุกคนตอนที่พูดประโยคเหล่านี้เฉินตงฮาวแววตาเป็นประกายหน้าตาดูจริงใจปมในใจหลายปีมานี้ได้คลายลงแล้วบางทีหยางเจยอาจจะให้ฉันนวซีได้มากจริงๆแต่มีบางเรื่องที่ มีเพียงเขาที่ทำได้เขาก็ยินดีที่จะทำหลังงานแถลงข่าวเฉินตงห้าวประกาศความจริงเพื่อฉันนวซีตัวเองกลับต้องเสียสละอย่างมากอาจจะไม่มีทางได้โลดแล่นบนเวทีอีกต่อไปเขาคิดที่จะเปลี่ยนไปอยู่เบื้องหลังคิดที่จะเปลี่ยนวิธีการเดินบนเส้นทางดนตรีต่อไป ครั้งที่คิดถึงงานแถลงข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในใจของฉินวซีจะรู้สึกเจ็บปวดตรงอ่าวฉันขอโทษฉันรู้สึกผิดกับนายเข้าใจนายผิดหลายปีนี้ก็พุ่งเป้าไปที่นายตลอดเฉินตงอ่าวฝืนยิ้มสองคนแยกจากกันตอนมัธยมปลายหลังจากกลับมาเจอฉินทั่วสีทั้งก็ไม่เคยทำให้ฉินหัวมีความสุขเลยมองเขาด้วยแววตาที่เยือกเย็นตอนเข้าร่วมการแข่งขันเสียงแห่งอนาคตก็เอาแต่แดกดันเขาหลังจากที่ฉันพูดออกไปในงานแถลงข่าวพ่อแม่ฉันโกรธมากเวลาโกรธพวกเขามักจะหลุดปากพูดอะไรออกมาพูดเรื่องสมัยมัธยมปลายมัวในดรอปเรียนกระทันหันทิ้งวงดนตรีของอพวกเราไม่เพียงเพราะเหตุผลทางบ้านของนายแต่เพราะพ่อแม่ฉันบีบนายด้วยใช่ไหมเฉินตงฮาวรู้แล้ว ฉันนวดซีตกใจแต่ก็ยอมรับในที่สุดแต่ว่าพวกท่านทำเพื่อนายนะกลัวว่าฉันจะทำลายอนาคตของนายแล้วตอนนี้ เฮ้อเฉินตงห้าวหัววงการกว้างใหญ่แบบนี้ผลก็ออกมาเหมือนกันอยู่ดีแต่นวดซีไม่ว่ายังไงนี่คือสิ่งที่ฉันเลือกฉันจะไม่มีวันเสียใจฉันนวดซีชะงักไปมองแววตาที่มุ่งมั่นของเขาแล้วก็ยิ้มบางตงฮาวนายแกร่งกว่าฉันมากนิ้วเราเริ่มต้นใหม่อีกครั้งได้ไหมยังไม่ทันสิ้นเสียงของเขาฉินวซีก็นึกถึงคำพูดของเฉินตงห้าวที่พูดในงานแถลงข่าวเขาสารภาพความในใจต่อหน้าสื่อมวลชนจำนวนมากขนาดนั้นไปแล้วตอนนี้ก็มาสารภาพต่อหน้าเขาอีกครั้งฉันนวดซีบีบมือแน่นเกิดความสับสนขึ้นในใจแต่ในที่สุดก็ให้คำตอบที่ชัดเจนออกไปตรงอ่าวเราเป็นเพื่อนกันใหม่ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นและก็ขอโทษด้วยฉันนวดซีเจอกับคุณนายหยางแล้วตอนนั้นหยางเจเวียจับมือเขาไว้แน่นไม่ยอมปล่อยบอกว่าตนยอมและทิ้งธุรกิจตระกูลอย่างทั้งหมดแต่ไม่มีทางปล่อยผู้ชายคนนี้เด็ดขาดตอนนั้นหยางเผิงก็ถูกบังคับให้แต่งงานกับคุณนายหยางทำให้การแต่งงานลัก ม่มและล้มเหลวหยางเจวี่จะไม่ยอมเดินซ้ำรอยเดิม ฉะนั้นเขาจะไม่ยอมแต่งงานกับผู้หญิงที่ตนไม่ได้รักเด็ดขาดความมุ่งมั่นของหยางเจเวียกระแทกใจคุณนายหยางฉินนวดซีเองก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นหลังจากเงียบอยู่นานเฉินตงห้าวถึงได้พูดขึ้นช้าๆฉันเข้าใจแล้วความเข้าใจผิดตอนนั้นคลี่คลายแล้วพวกเขาเป็นเพื่อนกันอีกครั้งเพียงแต่เสียดายที่บางเรื่องผ่านมานานเกินไปทั้งสองคนพลาดอะไรไปมากมายจิตใจคนไม่มีทางเหมือนเดิมได้ความรู้สึกก็เช่นกันฉินนวดซีดูนาฬิกาแล้วก็ลุกขึ้นตงห้าวได้เวลาแล้วเขาน่าจะรออยู่ใต้ตึกแล้วลักเดินทางระวังด้วยฉันไม่ส่งนักออกจาก ก็บ้านเฉินตงอ่าวมาฉินนวดซีก็เข้าไปนั่งในรถของหยางเจวี่ ผมจัดการคุณลุงเรียบร้อยแล้วแม้ว่าทุกวันนี้สถานการณ์จะเริ่มสงบลงแต่ก็ยังมีบางสื่อที่คอยมาก่อความรำคาญหยางเจเวี่ยจึงพาพ่อของฉินนวดซีไปพักที่อื่น ลำบากเลยฉินนวดชีนั่งพิงเบาะข้างคนขับพลางหันไปส่งยิ้มให้เขาลำบากไม่เท่าคุณหรอกหยางเจวี่ส่ายหน้าน้ำเสียงอ่อนโยนและรักใคร่เหนื่อยไหมเมื่อก่อนเหนื่อยมากแต่ตอนนี้มีคุณแล้วไม่เหนื่อยเลยสักนิดแววตาของฉินนวดซีเต็มไปด้วยความอบอุ่นหยางเจวี่คุณนี่โง่จริงๆใช่ผมโง่มาก หยางเจวี่ท่าทางเสียใจอาจจะตั้งแต่8 ปีก่อนตอนที่ได้ยินคุณร้องเพลงตรงหัวมุมถนนที่อเมริกาครั้งแรกผมไม่ควรจะปล่อยคุณไปตั้งแต่ตอนนั้นฉินนวดซีกลับส่ายหน้าเขากุมฝ่ามือกว้างและหนาของหยางเจียวเจียก่อนจะเขียนตัวอักษรลงไปยังดีที่คุณไม่ได้มาช้าจนเกินไปนัก เมืองห้าตะวันออกณโรงพยาบาลกลางเพราะอุบัติเหตุ ทำให้มีเลือดออกในสมองหยางอันอวีได้รับการช่วยชีวิตถึงแม้จะพ้นขีดอันตรายแต่ก็ไม่ฟื้นขึ้นมาก็เซนผู้จัดการส่วนตัวโพสต์ลงในเวยป้อบอกกล่าวถึงสถานการณ์ขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงและคำอวยพรจากทุกคนและหวังว่าหยางอันอวีจะกลับมาแข็งแรงในเร็ววันหลังจากที่ข่าวออกไปแฟนคลับของหยางอันวีก็พากันเศร้าโศกเสียใจเพราะโรงพยาบาลที่รักษาตัวอยู่ถูกปิดเป็นความลับพวกเขาไปเยี่ยมไม่ได้ทำได้เพียงส่งจดหมายและของขวัญไปที่บริษัทและคุยกันในกลุ่มแฟนคลับและหน้าเพจทางการ ของหยางอันอวีเพื่อให้กำลังใจและอธิษฐานให้เขาเท่านั้นแฟนคลับมาไม่ได้แต่บรรดาศิลปินที่หยางอันอวีเคยร่วมงานด้วยต่างพากันมาเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นกู้ซินสุฉินเจียและเซี่ยเหยียนที่มักจะมาบ่อยๆบางครั้งเจียงจือเซียนอติดต่ออี้เฉินเหยียนไม่ได้ก็จะมาหาเขาที่โรงพยาบาลอี้เฉินเหยียนมาอยู่เป็นเพื่อนหยางอันอวีทุกวันช่วยเช็ดหน้าเช็ดตัวให้เขานวดให้เขาและยังช่วยยอตัดผมตัดเล็บให้อีกด้วยอี้เฉินเหยียนจะคุยกับหยางอันอวีอ่านจดหมายที่แฟนคลับเขียนมาให้เขาฟังแล้วก็บรรยายให้เขาฟังว่าแฟนคลับส่งของขวัญอะไร มาให้บ้างมีของเล่นเล็กๆน่ารักมีงานแฮนด์เมดด้วยแล้วอี้เฉินเหยียนก็จะวางไว้บนหัวเตียงตอนกลางคืนบางครั้งอี้เฉินเหยียนก็จะร้องเพลงอยู่ข้างหูเขาเบาๆเริ่มตั้งแต่เพลงรุ่งสางที่เงียบงันไปจนถึงเพลงที่สุดของที่สุดและเพลงเรื่องง่ายๆแค่นี้อี้เฉินเหยียนเคยร้องแล้วทุกเพลงงอแน่นอนว่าเพลงที่ร้องบ่อยที่สุดก็คือเพลงเซียนเหยียนว่านอวี่เวลาผ่านไปไวมากแต่บางครั้งสำหรับบางคนแต่ละนาทีแต่ละวินาทีนั้นช้าและทรมานเหลือเกิน ตอนนี้ความรู้สึกของอี้เฉินเหยียนเป็นแบบนั้นเขาไม่รู้ว่าหยางอันอวีจะฟื้นขึ้นมาเมื่อ อะไรอี้เฉินเหยียนหวังว่าตอนที่หยางอันอวีลืมตาขึ้นมาคนแรกที่เห็นจะเป็นเขาดังนั้นจึงรอและเฝ้าคอยมาตลอด หยางอันอวีใกล้พื้นแล้วสินะบางทีวินาทีต่อไปอาจจะลืมตาขึ้นมายิ้มชื่อๆให้เขาไม่หยุดเฉินเหยียนเฉินเหยียนแต่ว่าก็ไม่มีแล้วเรียกชื่อเขาแต่อี้เฉินเหยียนก็ยังคงรอต่อไปรอไป5นาที10นาทีคอเรื่องชั่วโมง1ชั่วโมงรอไป1วันและอีก1วันกระทั่งวันนี้หยางอันอวีสลบไปได้20วันแล้วเฉินเหยียนนายพักผ่อนบ้างเถอะลี่เย่พูดอย่างปวดใจเมื่อเห็นใต้ตาอี้เฉินเหยียนดำคล้ำมาก ไม่เป็นไรทุกวันฉันก็ไม่ได้มีเวลานอนที่แน่นอนอยู่แล้วอี้เฉินเหยียนพูดช้าๆสัปดาห์แรกอี้เฉินเหยียนดูแลหยางอันอวีจนทำให้ตารางงานถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลังจนถึงวันนี้อี้เฉินเหยียนก็ไม่สามารถละทิ้งเรื่องทั้งหมดไปได้ ดังนั้นจึงง่วนอยู่กับการทำงานในตอนกลางวันแต่ไม่ว่าจะดึกแค่ไหนเขาจะต้องมาเยี่ยมหยางอันอวีทุกวันช่วงนี้วันหนึ่งเขาหลับแค่ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นเฉินเหยียนฉันหมายถึงให้ใจนายได้พักผ่อนสักหน่อยเถอะลี่เย่เสริมเขารู้ว่าตอนนี้อี้เฉินเหยียนดูอิดโรยในใจก็เจ็บปวดและอัดอั้นมากอี้เฉินเหยียนยังคงส่ายหน้าไม่ต้องห่วงฉันไม่เป็นไรช่วงบ่ายในอีก3วันต่อมาหยางเจวี่และฉินโนซีก็มาที่โรงพยาบาลทุกครั้งที่มาถึงที่นี่ฉินโนชีหวังมากว่าจะได้เห็นหยางอันอวีหัวเราะคิกคักทักทายตนแต่ความจริงแล้ว ว่ากลับไม่เป็นเช่นนั้นหยางอันอวียังคงนอนป่วยอยู่บนเตียงไม่ขยับแม้แต่น้อยแม้ในใจจะรู้สึกหนักอึ้งแต่ฉินโนซีก็ยังคงปลอบและให้กำลังใจอี้เฉินเหยียนรุ่นพี่อี้เสี่ยวอวีมองโลกในแง่ดีและแข็งแกร่งขนาดนั้นต้องฟื้นขึ้นมาแน่นอนยิ้มอี้เฉินเหยียนตอบเสียงเรียบ เสี่ยวอารีนายมัวแต่สนุกไม่ตื่นขึ้นมาแบบนี้ไม่กลัวว่าราชาแห่งวงการภาพยนตร์อี้จะถูกคนอื่นแย่งไปเหรอเสี่ยวอารีนายได้ยินใช่ไหมทำไมยังไม่รีบตื่นขึ้นมาอีกรุ่นพี่อีเขาน่าไม่แน่ว่าอาจจะอยากให้พี่เซอร์ไพรส์ก็ได้ฉินโนซีหัวเราะ หลอกทั้งตัวเองและคนอื่นความทุกข์ในใจกลับหนักยิ่งขึ้นอาและโนซีนายออกไปรอฉันข้างนอก ฉันมีเรื่องจะคุยกับเขาหน่อย หยางเจวิยะตบไหล่ฉินนั่วซีมองอี้เฉินเหยียนด้วยแววตาสับสน เพราะแบบนั้นฉินนั่วซีจึงออกไปรอข้างนอกในห้องผู้ป่วยนอกจากหยางอันอวีที่นอนหลับอยู่ก็มีเพียงหยางเจวิยะและอี้เฉินเหยียนอี้เฉินเหยียนเรื่องวันนั้นค่ะขอบคุณนะหยางเจวิยะลังเลอยู่นานในที่สุดก็พูดขอบคุณออกมาจนได้เพราะไม่ได้แก้ไขความขัดแย้งกับคุณนายหยางหยางเจวี่จึงไม่ได้กลับบริษัทสำหรับปัญหาของฉินนั่วซีเขาก็จะไม่ยอมแพ้วันก่อนช่างหวนจัดประชุมผู้ถือหุ้นรายใหญ่หยางเจเวียไม่ได้อยู่ในการประชุมแต่อี้เอ ฉินเหยียนกลับประกาศว่าหุ้นในมือของตนและหุ้นที่หยางเพิ่งมอบให้หยางอันอวีถูกโอนให้หยางเจเวียแล้วหยางเจวี่กลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของช่างหวนแล้วอี้เฉินเหยียนก็ให้การสนับสนุนชัดเจน เขาแบ่งตำแหน่งและอำนาจของตัวเองให้หยางเจเวียข่าวลือที่บอกว่าทั้งสองคนไม่ถูกกันนึกไม่ถึงว่าจู่ๆอี้เฉินเหยียนจะทำอะไรแบบนี้ได้บรรดาคุณลุงคุณอาตระกูลอย่างไม่สบอารมณ์แต่ท่าทีอี้เฉินเหยียนกลับสงบนิ่งไม่มีใครเดาอารมณ์เขาได้พอรู้เรื่องความคิดของหยางเจวี่ที่มีต่ออี้เฉินเหยียนก็เปลี่ยนไปไม่ต้องรออี้เฉินเหยียนพูดเสียงเรียบสายตาจับจ้องไปยังใบหน้าของหยางอันอวีฉันคิดว่านี่เป็นสิ่งที่เสี่ยวอารีอยากจะเห็นเฉินเหยียนนายกลัวมากเลยใช่ไหมที่2 ปีก่อนหลังจากที่เสี่ยวอวีเมาแล้วขับก็เกิด อุบัติเหตุเพียงแต่ไม่เหมือนครั้งนี้ต่อหลังจากที่เสี่ยวอวีเมาแถมยังเปลี่ยนเป็นอีกคนตอนนี้เขาเพราะงั้นนายไม่เพียงแต่จะกลัวว่าเสี่ยวอารีจะไม่ฟื้นขึ้นมาแต่ยังกลัวว่าพอฟื้นขึ้นมาแล้วเขาจะเปลี่ยนเป็นอีกคนไม่ใช่หยางอันอวีที่นายต้องการ แววตาของหยางเจวี่คมกริบอี้เฉินเหยียนแอบตกใจมองหยางเจวี่ตาค้าง ไม่ต้องตกใจขนาดนี้นายคิดว่าฉันโง่จนแม้แต่น้องชายแท้ๆของตัวเองก็ยังจำไม่ได้เลยหรือไงหยางเจวี่ฝืนยิ้มหยางอันอวีคนก่อนทะเลาะกับฉันตลอด ตั้งตัวเป็นศัตรูกับฉันและพ่อ เราต้องคอยตามเก็บ กวาดที่เขาทำเละเทะไว้น้อยครั้งที่จะเรียกฉันว่าพี่ชายเหมือนเสี่ยวอารีคนนี้ตรงไหนกันนายรู้แล้วแต่กลับไม่พูดอะไรเลยงั้นเหรออี้เฉินเหยียนถามตอนแรกฉันก็ไม่รู้หรอก แต่ต่อมาฉันรู้สึกผิดปกติอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ไปไปมามาฉันก็มองเขาเป็นน้องชายจริงๆโดยไม่รู้ตัวหยางเจวี่ถอนหายใจใจคนนั้นควบคุมไม่ง่ายเลยอี้เฉินเหยียนนายเองก็รู้ตั้งนานแล้วสินะอี้เฉินเหยียนพยักหน้าเล็กน้อยเขาหน้าซีดแต่แววตาที่มองไปที่หยางอันอวีนั้นอ่อนโยนมาก่อฉันเห็นแก่ตัวอยากเก็บคนคนนี้ไว้ได้ยินดังนั้นแล้วหยางเจวี่ผงะไปบีบฝ่ามือตัวเองแน่นตอนนั้นฉันก็อยากเห็นแก่ตัวเก็บพ่อไว้แต่ว่าจบคำไม่รอการตอบสนองจากอี้เฉินเหยียนไม่มองท่าทีของเขาด้วยซ้ำหยางเจวี่ก็หันหลังเดิน จากไปเซียวอวีลืมตาขึ้นมาดูฉันหน่อยได้ไหม พอหยางเจวี่ไปแล้วอี้เฉินเหยียนก็กระซิบแผ่วเบาเขามองหยางอันอวีอย่างเงียบๆด้วยแววตาที่อบอุ่นและลึกซึ้งพร้อมกับความสะเทือนใจที่ฉายแววเลือนรางอยู่ภายในเสี่ยวอารีนายเคยบอกว่าจะอยู่กับฉันตลอดไปเราเกี่ยวก้อยกันแล้วนะการจากไปของพ่อแม่คำโกหกของหยางเผิงการไทรถของเพื่อน เขาคงไม่ได้แค่สัญญาขำๆใช่ไหม ตอนนี้แม้แต่นายก็ไม่ต้องการฉันแล้วเหรอ น่าเสียดายอย่างอนาโตบเขาไม่ได้ เพราะบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านายอีกแล้ว เขาตายแล้วว่าตายตอนอายุยังไม่ทันจะ16 ปีเลย ตนแคร์และให้ความสำคัญล้วน ไม่มีใครทำตามสัญญาของเขาได้เลยเขาคิดว่าอย่างอันอวีเป็นข้อยกเว้นแต่วันนี้เฉินเยียนยกมือของหยางอันอาขึ้นแนบแก้มอย่างรักใคร่ด้วยความระมัดระวังราวกับกำลังดูแลสมบัติอันล้ำค่าเขาเอาฝ่ามือมาแตะที่จูบลงไปอย่างนุ่มนวลริมฝีปากเสี่ยวอวีขอแค่นายพื้นขึ้นมาแล้วยังเป็นเสี่ยวอขอ งอฉันจะยอมบอกความในใจทั้งหมดให้นายฟังเจ็บเจ็บมาก ความเจ็บปวดรุนแรงทำให้เขาเวียนหัวจากนั้นก็ได้ยินเสียงต่างๆหลายคนกำลังตะโกนเรียกเขาตะโกนเรียกด้วยความกระวนกระวายและเสียงร้องให้สะอึกสะอื้นปะปนกันไปในหูมีแต่ภาพความทรงจำไหลเข้ามาภาพแล้วภาพเล่าร่างของเขาค่อยๆหนัดกอและเย็นเยือกวิญญาณค่อยๆออกจากร่างเขารู้ว่าตัวเองตายแล้วตายได้ยังไงนะเขาลืมไปหมดแล้วดื่มน้ำเบญจรสอเดินข้ามสะพานไม่เหอเขาควรไปเกิดใหม่แล้วไม่ใช่เหรอแต่ทำไมถึงได้มาอยู่ในโลกแปลกประหลาดแบบนี้ได้หยางอันอวีหยางอันอะ รีบมาสิทันใดนั้นก็มีเสียงคนตะโกนอยู่ข้างๆชื่อที่คุ้นหูเหมือนว่าจะเป็นชื่อของเขาหยางอันอวีค่อยๆลืมตาขึ้นม่านราตรีโรยตัวในซอยต้นที่มืดสลัวมีชายหนุ่มหลายคนที่ย้อมสีผมและแต่งตัวทันสมัยกำลังยืนขวางหญิงสาวท่าทางไร้เดียงสาอยู่หยางอันอวีทำไมไม่มาล่ะไม่สนใจสาวน้อยคนนี้หรือไงผู้ชายท่าทางดุร้ายคนหนึ่งตะโกนเรียกไม่ใช่สิฉันจำได้ว่าหยางอันอวีชอบสาวบริสุทธิ์เป็นที่สุดประเภทที่แค่แกล้งนิดเดียวก็ร้องไห้แล้วนะชายวัยรุ่นอีกคนที่ใส่แว่นก็หัวเราะอย่างน่าสมเพชอย่าพูดเหลวไหลน่าในตอนนั้น เองที่มีเสียงดังขึ้นด้วยความรำคาญใครบอกนายว่าฉันชอบแบบนี้อีกอย่างบอกไปแล้วว่าอย่าเรียกชื่อนี้ฉันไม่ได้แซ่หยางฉันแต่อัน ผมเมื่อเสียงคุ้นมากหยางอันอวีหูพึ่งความทรงจำชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเขามองตามไปเหมือนจะมีผู้ชายผมทองคนหนึ่งยืนอยู่ด้านหลังของวัยรุ่นเหล่านี้ชายหนุ่มคนนั้นมีผมสีทองเป็นลอนผิวพรรณขาวสะอาดแต่เพราะอยู่ค่อนข้างไกลทำให้หยางอันอวีเห็นหน้าไม่ชัด เอาละละคุณชายอันอย่าโมโหไปเลยรอหน่อยเดี๋ยวเราจะพานายไปเที่ยวเองชายหนุ่มใส่แว่นทำใจดีสู้เสือคุณชายตัวร้ายคนนี้ฐานะไม่ เหมือนพวกเขาจะทำให้โมโมไม่ได้อีกด้านหนึ่งมองชายหนุ่มหลายคนที่อยู่ตรงหน้าดูก็รู้ว่าไม่ใช่คนดีหญิงสาวเบิกตาโตก่อนหยิบมือถือออกมาพวกแกอย่าเข้ามานะอย่าบังคับให้ฉันต้องแจ้งตำรวจปากดีจริงๆผู้ชายหัวโตคนหนึ่งหัวเราะพลางเท้าข้างหนึ่งเตะมือถือในมือเธอออกไปขาทั้งสองข้างของหญิงสาวแทบยืนไม่อยู่แต่วินาทีต่อมาชายหัวโตกลับร้องอากเสียงดังลั่นอีกทั้งยังกุมท้องตัวเองอย่างเจ็บปวดหยางอันอวีทนดูต่อไปไม่ไหวจึงเตะเข้าไปอย่างแรงจากนั้นก็ลงมือไปอีกหลายถ้าจัดการเจ้าพวกสวะสี่ห้าคนนั่นเสเร นิยบเฮ้ยใครต่อยฉันแกเป็นใครกล้าต่อยลูกพี่อยากตายหรือไงไม่ใช่ฉันไม่ได้ทำฉันเองก็ถูกต่อย ฮ่าฮ่าดูพวกเขากัดกันสิแถมยังขัดแย้งกันเองอีกหยางอันอาหัวเราะไม่หยุดคนกลุ่มนี้แต่งตัวแปลกๆดูเหมือนคนผมสั้นมากๆจะมองไม่เห็นเขาด้วยหญิงสาวเห็นสถานการณ์แล้วก็รีบแย่งมือถือคืนอาศัยโอกาสนี้ไปคุณชายตัวร้ายที่อยู่ไม่ไกลก็กระพริบตาไม่หยุดกลัวว่าตัวเองจะมองผิดเพราะเขาเห็นคนโบราณใช่แล้วคนโบราณคนนี้สวมเกราะเสื้อผ้าและผมเผ้าดูยุ่งเหยิงบนตัวมีบาดแผลเต็มไปหมดมีดาบสั้นเล่มหนึ่งเสียบอยู่ที่หน้าอกคุณชายตัวร้ายตะลึงจนพูดไม่ออกคนที่แต่งตัวเป็นทหารแบบนี้ไม่สิเขาลอยอยู่ในอากาศเท้าไม่แตะพื้น เหมือนผีเลยนะนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันคุณชายอันอกสั่นขวัญแขวนตกใจจนหน้าซีดจู่ๆเห็นคุณชายอันท่าทางตกใจลูกสมุนคนอื่นก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุแต่หยางอันอวีที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากมีคนมองเห็นเขาแล้วหยางอันอวีรีบลอยเข้าไปหาก่อนจะกวาดตามองประเมินคุณชายอันผมทองผู้นี้อย่าเข้ามาคุณชายตัวร้ายส่ายหน้าที่จริงก็ว่าจะวิ่งหนีไปแต่คนที่กลัวผีอย่างเขาตอนนี้ตกใจจนขาอ่อนแรงขยับไปไหนไม่ได้แล้วจากนั้นหยางอันอวีก็พบว่าคนที่อยู่ตรงหน้านี้ไม่เพียงแต่ชื่อและเสียงพูดเหมือนเขา แม้แต่ใบหน้าก็ยังเหมือนกันอีกแต่ว่าน่าจะอายุมากกว่าตนประมาณ3 ปีน่าจะอายุ20 ปีได้ว้าวแปลกมากเลยหยางอันอวีอุทานออกมาคุณชายอันผมทองตกใจสุดขีดผีตนนี้เหมือนเป็นตัวเขาเองอีกคนช่วงนี้เขาคงกดดันมากเกินไปก็เลยเกิดภาพหลอนขึ้นแน่ๆนั่นน่ามีแต่นายที่เห็นฉันแล้วก็ได้ยินที่ฉันพูดด้วยถ้างั้นเราเป็นเพื่อนกันดีไหมหยางอันอวียื่นหน้าเข้าไปใกล้หัวเราะคิกคักใครจะไปรู้ว่าเขาจะตื่นเต้นจนบาดแผลบนตัวเริ่มมีเลือดไหลออกมาหน้าอกก็มีเลือดพุ่งออกมาด้วยอากกกภาพเหล่านั้นค่อนข้างน่าตกใจ เพราะแบบนั้นองครักษ์ยังไม่ดันตั้งสติได้คุณชายตัวร้ายที่กลัวผีสุดขีดก็ตกใจจนเป็นลมไปเสียแล้ว